สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องนกเปิ้ล เอส เค Channel นะคะ วันนี้นะคะ นกก็จะพาไปทำอะไรสนุกสนุกกัน ใครอยากรู้บ้างคะว่าไปทำอะไรนะคะ ก็ช่วงนี้ทุกคนก็ รณรงค์อยู่บ้านกันนะคะ ก็ work from home บางคนก็ทำกิจกรรมที่บ้านนะคะ ส่วนตัวนกเองก็เช่นกันทำงานที่บ้านเหมือนกันนะคะ ก็งดการออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็งดการซื้ออาหาร ด้านนอกตามร้านนะคะ ก็มาทำกินเองกันดีกว่านะคะ แล้วก็ช่วงเช้านกก็ ทานโปรตีนนะคะ แล้วก็เป็นตัวทดแทนมื้ออาหารนะคะ อันนี้นะคะไม่ขาดเลยนะคะ แล้วก็ได้สารอาหารครบด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายนกก็อยากทำอะไรสนุกสนุก แล้ว ทำอะไรกันดีอ่ะ ก็นกนึกได้ว่าอยากกินยำวุ้นเส้นมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วเราไปทำกันเลยดีกว่าไหมคะ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงและอร่อยไหม ไปกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งนะคะ และไก่สับ แล้วก็ไก่ยอนะคะ แล้วก็จะมีผักมะเขือเทศ หัวหอม แล้วก็ตั้งโอหรือขึ้นช่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะ ขาดไม่ได้คือน้ำยำที่นกเตรียมไว้แล้วนะคะ เราไปปรุงรส และนำวัตถุดิบผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำวุ้นเส้นรวมมิตร เพื่อนๆไม่คิดใช่ไหมคะว่านกจะทำกับข้าวเก่งนี่ชมตัวเองนะคะ อยู่บ้านเราก็ มีอะไรสนุกสนุกทำได้นะคะ แล้วก็ทำกับข้าวกินเองนะคะ แล้วก็อยากใส่อะไรก็ใส่ไปนะคะ รสชาติอร่อยตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วเมนูนี้ก็ไม่อ้วนด้วยนะคะ นี่เลย เรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ นี่กุ้งตัวโตๆเลยนะคะ นี่น่ากินไหมคะ เพื่อนๆมากินกันไหมคะ เดี๋ยวนกทานให้ดูว่าอร่อยไหม อร่อยมากเลยค่ะ วันหยุดอยู่บ้านแบบนี้เพื่อนๆทำอะไรกันคะ หรือไม่ก็คนที่ทำงานอยู่บ้านนะคะ ก็ลองไปทำทานนะคะ เป็นยำวุ้นเส้นง่ายๆนะคะ ใส่ทุกอย่างใส่อะไรก็ใส่ไปนะคะ นั้นขออนุญาตทานยำวุ้นเส้นอร่อยอร่อยของนกก่อนละกันนะ ปลอดภัยด้วยนะคะ ทำกินเองที่บ้านนะคะ ก็ท้ายนี้นกก็ฝากติดตามช่องของนกด้วยนะคะ นกเปิ้ล เอส เค Channel นะคะ ก็จะเป็นการทานอาหารเกี่ยวกับสไตล์ของนกเองนะคะ แล้วว่าทานยังไงที่ทำให้อ่าอายุจะเข้าเลขสี่แล้วแต่ว่ายังน้ำหนักยังไม่ขึ้นนะคะ ก็ยังอยู่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก อยู่ประมาณนี้นะคะ ว่าทานยังไงไม่ให้อ้วนนะคะ ก็จะเป็นกินสไตล์ของนกเองนะคะ ทานสไตล์ของนกเที่ยวกินนะคะท้ายนี้ก็ฝากติดตามช่องของเราสองคนนะคะ นกเปิ้ล เอส เค Channel ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะ บ๊ายบาย